สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกกลุ่ม วี ไอ พี ทุกท่านนะคะสำหรับสมาชิกนะคะบอกว่าโค้ชนะคะเพื่อนๆนะคะไลน์แบบว่ามีปัญหาเด้งออกบ่อยนะคะ เนื่องจากข้อมูลมีเยอะนะคะ ของโค้ชแพมก็เป็นนะโค้ชแพมแก้ไขปัญหาโดยนี้โค้ชแพมใช้ iPhone นะสำหรับ iPhone จะใช้แบบนี้นะคะ ก็คือเข้าไปที่ตั้งค่า ไปตั้งค่านะคะ แล้วก็ไปที่นะคะไปที่ทั่วไปนะ ไปที่ข้อมูลทั่วไปตรงนี้ค่ะนะคะโอเค แล้วไปที่พื้นที่จัดเก็บข้อมูล iPhone นะคะอ่าแบบนี้นะแล้วมันจะขึ้นหน้าตาแบบนี้มานะขึ้นหน้าตาแล้วโค้ชแพมจะไปล้างข้อมูลที่ ไลน์ นะเพราะว่า ไลน์ มันอืด ไลน์ มันเด้ง ไลน์ มันค้าง ไลน์ มันอะไรแบบเนี้ยโค้ชแพมก็จะฟึบนะคะไปที่ ไลน์ นะคะไปที่ ไลน์ แอปพลิเคชัน ไลน์ แล้วโค้ชแพมจะคลิกคำว่าเอาแอปที่ไม่ได้ใช้ออกนะคะพอเอาแอปที่ไม่ได้ใช้ออกอย่าไปลบแอปนะลบแอปนั่นคือเดี๋ยวเราตั้งใหม่นะคะเอาแอปที่ไม่ได้ใช้ออกก็กดเลยค่ะนะคะเอาแอปที่ไม่ได้ใช้ออกนะคะกดปุ๊บแล้วมันก็จะหมุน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 นะคะสักพักหนึ่งปุ๊บนะคะมันก็จะบอกให้เราไปที่นะคะอ่าแล้วเราก็ไปกดที่แอป ไลน์ อีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วมันก็จะหมุนโหลดใหม่ดึงข้อมูลที่ไม่ได้ใช้ออกลบออกทำให้เครื่องเบาเบาขึ้นทำให้ ไลน์ เด้งไวขึ้นทำให้การอ่าน ไลน์ ไม่มีปัญหานะคะนี่ไงก็จะบอกว่าติดตั้งแอปอีกครั้งแค่นี้นะคะและอย่าไปลบ ไลน์ นะแล้วเราก็ปิดออกไปค่ะก็ย้อนกลับย้อนกลับนะคะย้อนกลับเนาะพอย้อนกลับแล้วเราก็ไปที่ ไลน์ ของเราค่ะแล้วมันก็จะโหลดนะ อ่า ไลน์ ของเราเนี่ยค่ะก็จะโหลดอยู่แป๊บหนึ่งหมุนหมุนก็จะข้อมูลก็จะเด้งกลับคืนมานะคะโอเคนี่คือวิธีการนะคะที่จะทำให้แอป ไลน์ เด้งไวขึ้นนะโอเคคลิปนี้เดี๋ยวโค้ชแพมส่งเข้าไปนะคะเป็นคำแนะนำนะคะที่ลูกศิษย์นะคะก่อนหน้านี้ก็เคยมีปัญหาแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วเนาะสวัสดีค่ะ